รถบรรทุกเขาพยายามจะคุยว่าให้ใจเย็นๆมีอะไรค่อยๆคุยกันแต่เหมือนฝ่ายชายที่เป็นสามี
หวยเลขขายดีจ้าเพื่อนๆ
ยังคงโมโหไม่ฟังค่ะ ยืนด่าทอผู้หญิงอยู่ และสุดท้ายคลิปก็ตัดไปนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของฝ่ายชายเยอะมากนะคะ
หวยขายดี
แล้วก็มียอดแชร์เนี่ย
อันนี้ก็ยันปริศนา
ทะลุหมื่นแล้วอยากจะให้เข้าไปช่วยเหลือหญิงสาวรายนี้หน่อย
งวดวันท
แล้วก็ล่าสุด ผู้โพสต์คลิปวิดีโอค่ะก็บอกว่า
ี่ 16 เมษายนนะจ้าทุกคน
ตอนนี้มีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะคะที่สภ.โชคนาสาร
นี่จะมีต่อ
ในจังหวัดสุรินทร์เพื่อจะได้ให้ครอบครัวนี้เนี่ย
นี่ ไทยรัฐก็มีนะจ้านี่
เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายให้มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปช่วยเหลือเพราะว่า
หวยพรุ่งนี้จ้าขอให้รวยๆทุกคนนะคะ
เด็กที่ร้องไห้กระจองงอแงก็เป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ที่เตะกันอยู่ข้างทางเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ
เลขเจาะใจ ลุงหวัง เลข หวยรวยโชคจ้ะ
มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องที่แพ้ชวนตีหรือเปล่าก็ไม่รู้คุณผู้ชมเป็นนักฟุตบอลวัยรุ่นนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะบอลแพ้แต่คนไม่แพ้เปิดศึกชุลมุน
16 เมษายนนะจ้าทุกคน เสียตกถังพลังเงินดีจ้า 62 น้ำแก้ วก็มีนะคะทุกคน
ปรากฏว่า
รัตนารัตน์จากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ตรวจยืนยัน
ถือแก้วน้ำ หวยบ้านไผ่เมืองพลก็มีนะจ๊ะ
20,289 คน แล้วก็ที่ตรวจเจอจาก ATK อีก 9,313 คน รวมเป็น
อะไรเซียนเลขเด็ดจ้า3 ตัวนะคะ
29,602 คน จำนวนติดเชื้อ ATK ของวันนี้ลดลงกว่าสัปดาห์ก่อน 39.45%
ขอให้รวยๆทุกคนนะคะซื้อหวยเป็นความเสี่ยง
อาจารย์หมอธีระบอกเป็นที่น่าสังเกตว่าตัวเลขแต่ละวันมันแกว่งมากสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาการเข้าถึงบริการตรวจการซื้อหาชุดตรวจ
นี่จ้าเลขเด่นประจำวัน
รวมถึงความครอบคลุมครบถ้วนของการรายงานผล
เสาร์ วันหวยออกวันเสาร์ใช่ไหม
และเรื่องเงื่อนเวลาของการรายงานผลนะครับ
ส่วนทางด้านสำนักงานอาหารและยาของสหรัฐหรือว่า
เซียนหวยจ้าหวยบ้านไผ่จ้าทุกคน
FDA อนุมัติการใช้เครื่องตรวจหาเชื้อโควิด
อันนี้ก็คือ
-19 ทางลมหายใจแบบฉุกเฉินเป็นครั้งแรกค่ะรู้ผลภายใน
หวยรัฐบาล
3 นาทีหลังจากที่ผลการทดลองค่อนข้างน่าพอใจนะคะเดี๋ยวจะทดลองใช้ตรวจหาเชื้อโควิด -19 ทางลมหายใจกับกลุ่มตัวอย่าง
สังคมหวย สังคมหวยจ้ะทุกคนขอให้รวยๆทุกคนนะจ้าเสียงแต่พอดีพองามนะคะ
2,409 คนพบว่าเครื่องตรวจเนี่ยแม่นยำร้อยละ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
91.2 ค่ะสามารถตรวจ